ตุ๊กตาเทเลทับบี้วันนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะฮะที่ดีใจไปอย่างมากก็มีคนกางเต็นท์แล้วด้วยครับหนึ่งหลังฮะจะพาไปกินบุฟเฟ่สเต็กทั้งร้านเลยนะครับแค่200กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับในวันนี้นะครับผมก็ตื่นเช้ามาก็ไม่เช้าเท่าไหร่เนาะ10โมงกว่าๆแล้วนะครับเอาเป็นว่าเช้าของผมแล้วกันนะช่วง10โมงครับตุ๊กตาเทเลทับบี้ก็เดินทางมาถึงพวกเราเรียบร้อยแล้วนะฮะพวกเราก็ไม่รีรอที่จะแกะเลยนะครับในเรื่องของเทเลทับบี้นะครับมีใครเคยดูบ้างฮะจะมีตัวละครทั้งหมด4ตัวนะครับก็จะมีสีเหลืองสีม่วงสีแดงแล้วก็สีเขียวนะครับถ้าใครเคยดูเทเลทับบี้นะครับบอกด้วยนะครับว่าแต่ละตัวมีชื่อว่าอะไรกันบ้างฮะที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือพระอาทิตย์นั่นเองครับมาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มตกแต่งประกอบในส่วนของบ้านเทเลทับบี้กันดีกว่านะตัวสีแดงกับสีเขียวยืนอยู่หน้าประตูนะครับส่วนตัวสีม่วงนะครับผมก็จับไปยืนเฝ้าฝักบัวอาบน้ำของเขานะตัวสีเหลืองจะยืนอยู่เป็นตัวแรกเลยนะครับเป็นพนักงานต้อนรับนะครับเมื่อเราจัดวางให้ได้ตำแหน่งแล้วนะครับอารมณ์ก็น่าจะได้ประมาณนี้ครับพูดถึงกันจริงๆนะครับเราก็ลืมเทเลทับบี้ไปด้วยซ้ำไปแล้วนะพูดง่ายๆใครทันเทเลทับบี้นะครับอายุก็ไม่น้อยแล้วนะฮะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของพระอาทิตย์กันดีกว่านะครับตอนแรกผมกะว่าจะตั้งเสาครับให้มันลอยอยู่ข้างบนเลยฮะแต่เนื่องด้วยขนาดของพระอาทิตย์นะครับแล้วก็รวมกับน้ำหนักที่ค่อนข้างจะหนักนะครับผมก็เลยตัดสินใจวางไว้บนหลังคาบ้านแบบนั้นเลยฮะนี่ก็ต้องเป็นหน้าที่ของพี่ไก่เขานะครับว่าจะต้องหาวิธียึดยังไงให้มันอยู่นะครับไม่อยากให้มันร่วงลงมาข้างล่างนะพี่ไก่เขาก็เลือกใช้เหล็กนะครับในการค้ำแล้วก็ในการยึดเหมือนเดิมเลยนะครับที่เรายึดโลโก้โอซุกะในเมื่อวานนั้นนั่นเองนะฮะแล้วก็เช่นเดิมครับใช้ปืนยิงตะปูของโอซุกะเขายิงทะลุเหล็กไปเลยก็ตามด้วยยึดน็อตในเหล็กฉากนะครับในตัวของพระอาทิตย์ด้วยฮะต่อมาก็เอาเหล็กมาค้ำด้านหลังนะครับเพื่อไม่ให้โยกไปด้านหน้าและด้านหลังเนาะ
และ แล้วเดี๋ยว ใน ผมเลือก นะฮะ นะฮะ มา ใน คราว พี่ไก่ เหมือน แล้วก็
แล้วก็ตอกย้ำด้วยปืนยิงตะปูของโอซุกะอีกรอบหนึ่งนะฮะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับบ้านเทเลทับบี้หรือห้องน้ำเทเลทับบี้นั่นเองครับมีเทเลทับบี้ทั้งหมด4ตัวนะครับมีพระอาทิตย์มีฝักบัวอาบน้ำก็น่าจะครบแล้วนะฮะจริงๆแล้วในเนื้อเรื่องเขาจะมีสวนดอกไม้ด้วยใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ตกแต่งไม่ทันนะฮะในสิ้นปีนี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับบ้านเทเลทับบี้ของโอซุกะน้องๆเด็กๆเยาวชนยุคใหม่นะครับอาจจะยังไม่รู้จักเทเลทับบี้นะครับถ้าจะให้เป็นเรื่องของกินพวกสเต็กอะไรพวกนี้ผมว่าน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับนี่ก็คือร้านแลบัวนะอยู่จังหวัดอุตรดิตถ์ที่เราจะกินบุฟเฟ่สเต็กอันราคาแสนถูกแล้วก็คุณภาพอย่างดีนะฮะต้องบังคับให้พี่เบิร์ดขึ้นบันไดลอยฟ้าไปก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ก็น่าทำมาติดตั้งที่บ้านผมเหมือนกันนะฮะมันก็ดูแบบเสียวๆดีเหมือนกันเนาะอารมณ์แบบว่าขึ้นไปก็มีขาสั่นบ้างนะฮะพี่เบิร์ดแกเขาก็ไม่กล้าขึ้นไปสูงสุดนะครับเพราะว่าถ้าขึ้นไปแล้วตกพลาดอะไรลงมานี่อะไรหายากครับรุ่นนี้ด้านหลังร้านของเขานะครับก็เดินเลาะไปเรื่อยๆครับไกลอยู่เหมือนกันนะครับแต่ผมไม่ได้เดินไปถ่ายนะเพราะว่าตอนนี้ผมหิวแล้วนะครับไปกินสเต็กกันดีกว่าที่นี่เขาเปลี่ยนโฉมใหม่นะครับคือจะเป็นบุฟเฟ่ทั้งหมดเลยนะครับง่ายๆครับบุฟเฟ่ทั้งร้านเลยครับบุฟเฟ่499แต่จ่ายจริงแค่249เองนะครับเพราะว่าเราใช้โครงการคนละครึ่งได้นะพูดง่ายๆสเต็กจานธรรมดามันก็400กว่าบาทแล้วนะครับเราสามารถเลือกกินได้ทั้งร้านเลยครับไม่ว่าจะเป็นไอตรงไอติมมีน้ำมีอะไรได้หมดเลยฮะไปถึงกาแฟก็มีด้วยนะครับบุฟเฟ่เหมือนกันครับผมเองก็งงเขาเอากำไรมาจากไหนนะแล้วผมก็จัดเลยครับกุ้งชุบแป้งทอดน้ำแบบนี้ก็บุฟเฟ่เหมือนกันนะครับกินได้ไม่อั้นฮะนี่จะเป็นสลัดเนื้อนะครับมีองุ่นให้ด้วยนะครับแล้วก็มีผักนะครับมีผลไม้อยู่ด้านหน้าเป็นสเต็กเนื้อเยอรมันนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนื้อนุ่มครับผมอร่อยมากครับวันนี้ผมสั่งมา3จานเลยนะส่วนนี้เป็นสเต็กหมูแล้วก็มีเนื้อแซลมอนด้วยนะครับดูแต่ละอย่างเอาเองแล้วกันนะครับเนี่ยราคาแค่200กว่าบาทหาสั่งได้ไม่อั้นครับพูดง่ายๆเลยนะครับมีแรงนั่งกินใครหิวอะไรมามีแฮงกินครับร้านแลบัวนะครับ
ก็จะ นะครับ แต่ ที่ ก่อน นะฮะ ฮะ เป็น ครับ พูด คือ แต่ รวม ว่า นะฮะ นี่ฮะ เนาะ นะฮะ นี่ คือ
search หาได้เลยครับจำชื่อให้แม่นนะถนนเส้นหลักนะครับใกล้ๆตัวเมืองอุตรดิตถ์นะครับตรงจุดนี้นะครับหลายๆคนจะรู้อยู่แล้วนะครับเขาไม่ได้จ้างเรามารีวิวนะครับผมผ่านไปแล้วผมหิวแค่นั้นเองครับผมก็เลยแวะเข้าร้านเขาแล้วผมก็ถ่ายทำเลยฮะก็ขออนุญาตเขามาลงช่องผมนั่นเองนะฮะอย่างที่เคยบอกไปนะครับช่องอื่นเขาไปจ้างรีวิวนะครับแต่ช่องผมไปขอเขารีวิวเอานะครับคนก็ดูเอาเองแล้วกันนะคนละ 200 กว่าบาทกินได้ไม่อั้นขนาดนี้พี่ว่าคุ้มไหมฮะขอบคุณร้านแร่บัวอีกครั้งหนึ่งครับที่คืนความสุขให้กับชาวอุตรดิตถ์มากมายเลยครับบนเขาอย่างพวกเราก็ได้มีโอกาสได้กินของดีๆแบบนี้บ้างนะกินเสร็จแล้วเราก็ซื้อของนิดหน่อยแล้วก็กลับบ้านนะผมจอดรถได้ตกใจนะครับใครมากางเต็นท์มาแล้วครับ
อยู่ คือ ทุก เมื่อ ครับ
FC ของเรามากางเต็นท์แล้วหนึ่งหลังนะรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยนะครับว่าบ้านผมอยู่ต่างจังหวัดเนาะไม่น่าจะมีใครมาหาได้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่มาเยี่ยมเยียนกันนะครับ
นะ